ช่องนี้น่าค้นหาปั๊บ มองเดิมเลยกู มองใดที่มันสะดุดให้เอิญมันว่าจุดเปลี่ยน เรา ลงทะเบียนเรียนให้ชัดสู่รู้ไหม โดนโดนแน่ช่องเนี้ยโดนแน่ ไซโล โลครึ่ง สองโล นั่น บอกแล้วโอ้โหโอ้โหวิ่งวิ่งเถอะวะ บอกแล้วไซโล หวานเจี๊ยบ อืมบิ๊กวัน นานๆทีจะเจอไซอย่างนี้เข้าสักตัวครับผม เออ ไซโล กัดวิ่งป่านชะโดเลย สักครู่ครับ เนี่ย อ้วนปุ๊กเลยดูดิกินอะไรของมันมาวะ ไซสวยเลยครับผมฝากไว้ด้วยยักษ์ยางครับผมนี่ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับน้ำน้อยๆเป็นไง บับบับเรียบร้อยตามกัดขนาดนี้วิทย์สวนกระจาย สุดยอดแล้วครับผม ลุยกันต่อ